สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีกางเกงนะครับใส่ทำงานนะครับผมนะครับ กางเกงขายาวตัวนี้นะครับจะมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับผมนะครับ จะทำให้เรานะครับปลอดภัยนะครับในการทำงานนะครับผมนะครับ เป็นผ้าร่มนะครับ ยืดง่ายมากนะครับ ตัวนี้นะครับใส่เย็นสบายนะครับผมนะครับ มีกระเป๋าเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าข้างนะครับ กระเป๋าด้านหลังนะครับผม จัดมานะครับผม สองชุดเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับเป็นผ้าร่มนะครับ ยืดดีนะครับ ใส่เย็นสบายนะครับผมนะครับ ช่วยมีระบบเซฟตี้ในตัวนะครับ เป็นขายาวนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะครับ ยางตัวนี้นะครับจะเป็นยางยืดนะครับ จะมีสายรัดด้วยนะครับผมนะครับ ใส่นะครับดูสวยนะครับผม นี่เลยนะครับ จะมีแถบสะท้อนแสงนะครับ แถบสะท้อนแสงตัวนี้นะครับ กลางคืนนะครับจะเห็นชัดมากเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ กระเป๋านะครับก็ลึกมากนะครับ กระเป๋านะครับใส่ของได้เยอะนะครับผม นี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ใครอยากได้นะครับ เลือกจิ้มได้เลยนะครับผม ที่ตะกร้านะครับ นี่เลยนะครับ ผมแปลดูนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านหลังก็มีกระเป๋าด้วยนะครับผมนะครับ ไว้ใส่ของนะครับผม นี่เลยนะครับ เซตนี้นะครับคุ้มมากนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ ใครอยากได้นะครับ รีบจิ้มกันเลยครับผมนะครับ นำไปใส่นะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานนะครับผมนะครับ หรือจะใส่เล่นนะครับ ใส่ไปเที่ยวได้หมดเลยนะครับ เป็นผ้าร่มเย็นสบายแน่นอนนะครับผม ซับเหงื่อได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมนะครับ จะเป็นไซส์นะครับ ส่วนใครอยากได้ไซส์ไหนนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ที่ตะกร้านะครับผม เนี่ยครับ ไซส์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จิ้มได้เลยครับผม ที่ตะกร้านะครับผม